ตอนนี้นะคะครูทำ Online มาจะครบ สอง เดือนแล้ว ยังไม่ครบ สอง เดือนดีนะคะ อีกประมาณไม่กี่วันก็จะครบแล้ว แต่ว่ามาอัปเดตว่าตอนนี้คือดีมากการทำ Online นะคะ มีคน inbox เข้ามานะคะ ให้วางแผนการเงิน มีคน request ให้เปิดคอร์ส มีคนที่อยากที่จะมาเป็น planner นะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีโปรเจกต์ติดต่อให้ทำสัมมนา เยอะแยะเลยตอนนี้นะคะ จากการที่ทำ Online แค่ สอง เดือนเอง แล้วตอนนี้มีผู้ติดตามแค่ประมาณ สามร้อย คนเอง ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ทุกคนเลยว่า ทำ Online ต้องทำ Online นะคะ เพราะอะไรสมัยนี้นะคะ ทุกคนเสพสื่อหมด ทุกคนดูผ่าน Online หมด ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนนะ แต่เขาไม่รู้ แล้วเราก็ไม่ได้โชว์ออกไปว่าเรามีความรู้ความสามารถอะไร คนก็ไม่รู้ คนก็ไม่เข้าใจ เขาวัดกันตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือต้องเห็นหน้าบ่อยๆ ออกสื่อบ่อยๆ มาให้ความรู้ มาให้ประโยชน์กับผู้คนนะคะ เขาก็จะวัดกันตรงนี้แล้วแหละว่า เฮ้ยถ้าคนเนี้ยมีความรู้แบบนี้ เราเห็นหน้าเขาบ่อยๆ เขาต้องดีแน่ๆเลย เขาต้องเก่งแน่ๆเลย มันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ เราอาจจะเก่งกว่าก็ได้ แต่คนเขาเห็นคนคนนั้นมากกว่าเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเชื่อถือคนที่เขาเห็น คนที่มาเปิดเผยตัวตน คนที่มาให้ประโยชน์ให้ความรู้มากกว่านะคะ ก็อยากที่จะฝากไว้ถ้าเกิดใครยังลังเลนะต้องเริ่มทำ Online แล้ว ต้องทำแล้ว ยุคสมัยนี้ ไม่ใช่ว่าแค่เป็นทางเลือก แต่เป็นทางรอดแล้วค่ะ ทำแล้วทำเป็นเชิงให้ความรู้ อย่าไปขาย ทำให้ความรู้นะคะ คนก็จะได้ประโยชน์ พอคนได้ประโยชน์สุดท้ายเขาก็อยากที่จะคุยกับเรา อยากที่จะดีลกับเรานะคะ โอเค วันนี้ครูเอามาแชร์ให้ฟังนะ จะได้ได้ประโยชน์เรื่องนี้ไป แล้วก็จะได้ลงมือทำทันทีค่ะ บ๊ายบายค่ะ